มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะจะเป็นเฉดสีเขียวสีฟ้าสีส้มอะไรเงี้ยค่ะได้เลยคุณพี่ไม่ชอบลายใหญ่นะคุณพี่จะชอบลายกลางๆนะคะคุณลูกค้านะถือว่าเป็นลายกลางๆนะลายนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายกลางๆสวยค่ะ ใส่สบายค่ะซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะพี่ผ้ารุ่นนี้นะซักเครื่องได้เลยค่ะสีไม่ตกจ้ะ สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะเหมือนชุดเดทที่นุ่มใส่นี่แหละค่ะใช้ผ้าแค่ชิ้นเดียวค่ะ ใช้ผ้าแค่ชิ้นเดียวจริงๆค่ะคุณลูกค้าจ๋า <laughs> ขอบคุณค่ะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube ด้วยนะจ๊ะ เข้าดูเข้าชมได้เลย รีวิวสินค้าค่ะรีวิวสินค้าเยอะแยะมากมาย หนึ่งหมื่นสามพัน รีวิวค่ะพี่ งานผ้าไทยของฝากเยอะเลยนะงานผ้าไทยของฝากเยอะเลยจ้ะดูสิสวยไหม ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะดูสีสันสดใสมาก <laughs> สีสันสดใสสุดๆเลยค่ะ ถ้าชอบสนใจนะคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเซ็ตโปรของเรานะคะสี่ผืนเนาะสี่ผืนนะคุณลูกค้าขาแปดร้อยบาทแถมฟรีทันทีหนึ่งผืนค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกซื้อห้าผืนค่ะห้าผืน หนึ่งพัน บาทนะคะเราก็แถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนเช่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ อยากได้เฉดสีไหนบอกจ้า อยากได้เฉดสีไหนบอกได้เลยนะ ให้น้องเลือกให้ก็ได้รับรองสวยถูกใจค่ะ สวยทุกสีสวยทุกผืนค่ะ นี่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สนใจผ้าไทยนะคะผ้าขาวม้านะคุณลูกค้าขารุ่นนี้ราคาผืนละสองร้อยบาทรุ่นนี้ราคาผืนละสองร้อยบาทค่ะเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้คุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตเปิดให้ดูก่อนนี่ไงคุณลูกค้าขานุ่มนอนตะแคงตัวโอเคหน้าหน้ากว้างหนึ่งร้อยเซนติเมตรแล้วความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรค่ะคุณลูกค้าขาไม่งั้นน่ะมันตัดเป็นชุดแบบนี้ไม่ได้นะใช่ไหมคะขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะ ส่วนใหญ่ที่ร้านนะคะก็จะเป็นเน้นสีสันสดใสอยู่แล้วนะที่ร้านของเรานะคะก็จะเน้นเป็นสีสันสดใสนะคุณลูกค้าคะแต่ไม่ใช่แบบว่าสีแป๊ดๆนะเพราะว่านุ่มก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะเพราะว่านุ่มก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคุณลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเรานะคะจะเป็นเฉดสีที่แบบว่าสามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้จริงด้วยค่ะสวยค่ะสวยพอดีสวยอันนี้ไหมอันนี้ก็จะมีชมพูมีเหลืองมีน้ำตาลแบบเนี้ยสวยมากๆเลยค่ะพี่สวยมากๆเลยจ้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสี่ผืนเนาะซื้อสี่แถมหนึ่งใช่ไหมล่ะซื้อสี่แถมหนึ่ง สี่ผืนแปดร้อยบาทนะคะนุ่มแถมให้ฟรีผืนหนึ่งด้วยขอบพระคุณนะคะขอบคุณพี่ขอบพระคุณคุณพี่จารุวรรณมากๆเราก็พยายาม add ไลน์กันแล้วนะแต่มัน add ไลน์ไม่ได้ <laughs> แต่ถ้า